วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการจัดยาให้กับผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเห็นผู้สูงอายุเวลาเขาจัดยาทานกันนะเราจะเห็นว่าเขาจัดยาแบบนี้ เนี่ยจะเป็นตลับแบบนี้ ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดยามันเยอะๆเนี่ยมันก็เก็บไม่พอทีนี้สิ่งที่เขาเวลามันเก็บไม่พอเนี่ยคนไข้ก็จะชอบแกะแผงแกะฟอยล์ออกมาแล้วมาใส่ตรงเนี้ยซึ่งมันเก็บได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมยาย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดอายุเมื่อไหร่แล้วก็คุณภาพเนี่ยถ้ามันไม่ได้อยู่ในหีบห่อเนี่ยคุณภาพมันก็จะมีความชื้นความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยโอเค วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจัดยา แบบถูกต้องให้ฟังกัน อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการจัดยานะครับอ่ะอันดับที่หนึ่งก็นี้จะเป็นซองยานะครับซองยาก็ขนาดสักแปดคูณสิบสองเซนนะครับนะอันที่หนึ่ง ถัดมาเราก็จะมีเป็นตัวแผ่นสติกเกอร์นะครับไว้คอยบอกว่าอันไหนคือมื้อเช้า มื้อเที่ยงมื้อเย็นอันไหนก่อนหลังอาหารนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็น ปืนยิงผ้านะครับปืนยิงผ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่สำหรับร้อยตัวที่เป็นซองยาแต่ละซองเข้าด้วยกันในแต่ละมื้อนะครับ อ่านี่นะครับ วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะครับก็เอายาของคนไข้ที่ที่บ้านเราเนี่ย เอาออกมาแล้วก็แยกเป็นมื้อให้ชัดเจนว่าอะไรกินเช้าอะไรกินเที่ยงอะไรกินเย็นแล้วเราก็จะมาใส่แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า อ่าอย่างยาของที่บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นตัวหลังอาหารเช้านะครับหลังอาหารเช้าเราก็เขียนไปว่าหลังอาหารเช้าพยายามเขียนตัวใหญ่ๆนะครับเพราะผู้สูงอายุที่บ้านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่าหลังอาหารเช้า ปึ๊บ ก็แปะสติกเกอร์ อันนี้เป็นของมื้อเช้า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาร้อยเข้าด้วยกันนะครับก็จะเป็นมื้อเช้านะครับมื้อเช้า มื้อเที่ยงนะครับ มื้อเย็นนะครับ แล้วก็ก่อนนอนนะครับ วิธีทำเราก็จะเอาปืนยิงผ้าเนี่ยตัวเนี้ยนะครับอันเนี้ยคืออุปกรณ์สำคัญเลยเป็นไฮไลท์เลยในการร้อยยาเข้าด้วยกันนะครับนี่ ก็ ตั้งให้มันตรงนะดูให้มุมมันชนกัน ก็เจาะลงไปแบบนี้ นะครับเจาะลงไปแบบนี้ แล้วก็ร้อยเข้าด้วยกันด้วยการกดยิง นะ ปึ๊บเห็นไหม มันก็จะร้อยเข้าด้วยกันแล้วแล้วเวลาให้เขากินเนี่ยเขาก็จะพกตัวเนี้ยในหนึ่งวันพกไปไหนมาไหนเวลาไปเที่ยวแล้วเวลากินก็จะมีแบ่งออกเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นนะครับก็เนี่ยตัวอย่างที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะครับ ที่เราก็จัดยาที่บ้านเนี่ยให้แบบนี้นี่แหละนะครับ ก็มีก่อนอาหารเช้า หลังอาหารเช้านะครับ หลังอาหารเที่ยง หลังอาหารเย็นนะครับ แต่ว่าก่อนนอนเขาไม่มีนะครับ เหมือนกัน ก็จัดเป็นชุดๆไว้ เพียงแต่ว่าอย่าจัดเยอะมากๆ เพราะบางทีเนี่ยคุณหมอนัดมีการปรับเปลี่ยนยา เพราะเราเดี๋ยวเราก็ต้องเอายาออกมาอีก จัดสักทักสักหนึ่งอาทิตย์ก็พอเนาะ แล้วก็เก็บเอาไว้ให้เขากินนะครับ แบบนี้ก็จะช่วยให้เขาลดโอกาสในการผิดพลาดในการกินยานะครับ แล้วก็ช่วยให้ไม่ลืมด้วยเนาะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ